สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง ลงมาเถียงนาพี่น้อง ลงมาเถียงนามีข่าวดีสำหรับแม่น้องแทน แต่ว่าคนอื่นอาจสิว่าได้นะพี่น้องเนาะ น้องชายกับน้องไผ่นะออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแต่อันนั้นแล้ว ออกมาแต่บ่อนกักโตแล้วพี่น้อง แต่ว่ากักโตก็เป็นเดือนผู้บ่จัก ออกมากักโตแล้ว ออกมาเมื่อวาน
โอ้ย กูอีลอย ใกล้สิกินเบิดแล้ว
อันนี้คือน้องไผ่พี่น้อง น้องไผ่ก็เอาผ้าปิดปากออกดีกว่า <laughs> เอาผ้าปิดปากออกเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นหน้าเห็นตาว่างามหรือบ่งามนี่นะ
ถอดออก
<laughs> เป็นอะไรลอยกักโต ฮะ เป็นอะไรกักโตนะ
เป็นอะไร
อยู่บ้านนี่กักโตจักมื้อ
บ้านเฮานะ 14 มื้อ
14 มื้อ รวมเบิดนะจักมื้อบัดนี้
รวมตั้งแต่อยู่สวรรค์นำนะ เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเต็มๆ นี่
เต็มแล้ว มากับวันที่ 7 6 เดือนพอดี
น้องเพิ่นพี่น้อง น้องชายนะอยู่บ้าน
เจ้า น้องชาย หันแล้วบ่ออกมาเลยเนาะ
ฮะ
เข้าหันแล้วบ่ออกเลย
<laughs> จักหน่อยก็ลงมา เพิ่นน่ะลงมาเอา ลงไปเอาเมียเฮาในเอื้อยเพิ่นว่า อันนี้คือน้องสะใภ้พี่น้องเอ้ย น้องสะใภ้ก็บอกให้อันถอดผ้าปิดปากออกให้อันป้าลุงเบิ่งก็บ่นะพี่น้องเนาะ ว่างามหรือบ่งาม
ย่านโควิดบ่
ฮะ
ย่านโควิด
บ่ ย่านเฮ็ดหยังเนาะ เพราะว่าปัวเซาเลยเนาะ ปัวเซาแล้วก็เซาเลยแหละเนาะพี่น้อง เนาะลอย ปัวเซาแล้วก็เซาเลยเนาะ เนาะ ใส่ผ้าปิดปากตลอด
บ่กล้า
ฮะ
กล้าถอดดอก อายของเจ้า
อายของข่อย <laughs> อายเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็อยากเบิ่ง เขาก็ อันนั้นตะกี้ก็ อันนั้นตะกี้เพิ่นก็ติดโรคโควิดนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เซาแล้ว ทั้งน้องชาย ทั้งน้องสะใภ้นะพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นแล้ว เซาเลยแหละ บ่มีหยังแล้ว เพราะว่ามาอยู่บ้านได้สองมื้อ มื้อที่สองเพิ่นก็ลงมาบ้าน ลงมาหาเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย ลงมาหาเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่ อยู่เถียงนา หากน้องชายน่ะขึ้นไปบ้านแล้ว ขึ้นไปบ้านแล้วแหละ ปู่ย่าอยู่บ้านมาให้เบิ่งในน้องไผ่ว่าซะอันลานไผ่นะว่าซะ <laughs> กินยายังเดี๋ยวยากินและยานะ
อย่าเลย
ถ้าแม่เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลูกไผ่เพิ่นได้อันหน่อไม้มาให้แกง อีพ่อเพิ่นตะกี้อีพ่อเพิ่นก็อยู่นี่บ่
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่แล้ว ลงมาหาน้องไผ่พี่น้องเอ้ย บักฮำก็บ่อยู่ซ้ำบักฮำก็เมื่อบานนาโมงพี่น้องเอ้ย น้องแทนเมื่อบ้านนาโมง มาเพิ่นบ่เห็นหลานซ้ำ เห็นแต่ทางโทรศัพท์ อีร้อยสิขึ้นบ้านน้อยน้ำป้าบ่ ฮะ อีร้อยสิขึ้นน้ำข่อยบ่ เป็นหยังแหละ บ่ลอย เป็นหยังแหละ บ่ อีร้อยบ่อยากขึ้นบ่ สิสัมภาษณ์พี่น้องแม่น้องแทนสิสัมภาษณ์น้องสะใภ้ว่า อาการโรคโควิดน่ะเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบใดลอย
เจ็บคอ
เจ็บคอว่าซะพี่น้องเอ้ย
ก็หลายอย่าง
หลายอย่าง เอา ถ้าพอ อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงก็เพราะว่าอยู่เที่ยงนาพาสุขของท้าพ่อพี่น้อง ท้าพ่อก็ลงมาหาเพิ่นอยู่ตลอดหั่นแหละลงมาหาแต่ว่าแม่น้องแทนบ่ได้ค่อยถ่าย บ่ได้ค่อยถ่ายบ่ได้ค่อยหยังลงมา เวลา นะก็ลงมา <laughs> อากาศโรคโควิดก็เจ็บคอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่น้องไผ่กับน้องไส้ติดอะไรพี่น้องแม่น้องแทนก็เลยถาม
เป็นหวัดนำไหม
เป็นหวัดนำ อาการเนาะ ในใดก็ฝากกดติดตามช่องแทนนำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือน้องสะใภ้น้องชายนะ น้องชายนะเอาไว้ที่หลังพี่น้องเอ้ยเห็นน้องเห็นหนาน้องสะใภ้ก่อนหนาน้องสะใภ้ก็บอกให้ ถอดผ้าปิดปากออกน้องไผ่ก็บ่ถอดออกพี่น้องเอ้ยว่าซะเจ้าบ่ย้านบ่ย้านหยังว่าย้านแต่มันบ่อันนั้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเศร้าเลย พ่อแม่เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้อง
คือสิจืดไวแท้
ฮะ มันคือสิจืดไว้แท้แม่ มันจืดเหรอบ่ อย่าบอกแกงทำไมคมๆ
ผมเสียดอก ก็คือเอาวิธีให้ไปจังเถอะ ข้าวเดียว
ถ้าแม่เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้อง คือไปเบิ่งถ้าแม่แกงหน่อไม้บ่พี่น้อง ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดน้องชายก็อยู่บ้านบ่แม่นอยู่กับพี่อ้ายบ่ อยู่บ้านก็ได้อยู่กับพ่อน้องแทนบ่ น้องไผ่ก็บ่ทันได้คอดอกพี่น้องเอ้ยหากจักมื้อใด จักมื้อใดสิได้คอได้แต่งพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนน่ะขี้งออยู่ <laughs> บ่มี บ่มีตรงงอพี่น้องเอ้ย สิไปคอน้องไผ่ก็ได้ <coughs> แต่ขนาดแม่น้องแท้ก็ยังบ่ทันได้กินดอกยังบ่ทันได้แต่งงาน
ขอแล้วบ่
พอแล้ว
คือบ่แต่ง
บ่มีเงิน
โอ้
นะพี่น้องจะสิเอาเงินมาแต่ไสหาอยู่ไวๆก็ยังบ่ได้
ว่ามันสิบ่มีเงิน
แต่งเฮาแต่งงานเฮาปัด แต่งงานเฮาปัดใส่เงินหลายนะพี่น้อง หมันไว้ก่อนนี่ก็ยังหลายอยู่ได้หมันไว้ก่อนนี่ก็ได้ ก็ยังแพงอยู่ น้องไผ่บ่ทันได้แต่งพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่ ป่าอยู่ดง อยู่ป่ากะแปะไปเลยแหละพี่น้องเพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นทางเพิ่น อันนั้นทางเพิ่นเก็บไว้แต่ไม้แบบไม้งามๆหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เก็บไว้ เวลาใหญ่มา นำมากะพอได้อันตัดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน พอได้ตัดเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
กว้างบ่
ฮะ เออนี่แหละแถวดอนป่านี่แม่นเบิดแล้วนี่แถว แล้วเฮาบ่ทางเข้าไป
ยามเฮ็ดเกิดก็มีเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
มีอะไรเนาะ มีเบิดเลยแถวหลุมนี่ แถวหลุมแถวนี้นะมีเบิด มันก็มีเบิดแหละเพิ่นไว้เฮ็ดป่าถ่ายพี่น้องเอ้ยป่าถ่ายก็บ่แม่นว่าถ่ายซื่อได้ถ่ายก็ถ่ายแบบขุดหลุมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่มีห้องน้ำห้องในเพิ่นยังบ่มีห้องน้ำ ถ่ายไปซะก่อน เพิ่นบ่มีห้องน้ำ ก็คือเวลาเจ็บท้องก็คือแล่นเข้าป่าอย่างเดียวนะพี่น้องเอ้ย แบบต้องถือเสียมอย่างเดียวพี่น้อง ถือเสียมเวลากี่สมกี่แซวมากก็คือสิแลนแบบ อันนั้นเลยนะ กับเสียมนี่คือสิเป็นคู่กันตลอดนะ <laughs> ว่ามาแล้วว่ามาแล้วก็อยากหัวนะพี่น้องเนาะเว้าเล่นเว้าหัวซื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสาแม่น้องแทนนะพี่น้องมื้อนี้ก็แม่น้องแทนก็ได้เห็นหน้าน้องไผ่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกพี่น้องเอ้ยงามพี่น้อง งามหางน้องไส้กระสมกับน้องไส้เลยเนาะ
มือขำว่าพักกันมือขำกัน เอาบ่ไก่ ไก่ เมื่อจับเอา
<laughs> เอาแล้วซะ
เนี่ย เมื่อแพ้เมื่อเขาจับเอาตรง
<coughs> บางงามให้มันอย่างเมื่อ ถ้าอัน เฮ้ยขึ้นไปเห็นอ้ายนอนอยู่ผู้ใดนอนอยู่นะภาษาอ้ายมึงก็เข้าไปเบิ้งมาหามวะ เข้าไปไปบักอ้ายตัวเอง ในรายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนในพี่น้องเนาะ
เป็ดบ่มีปีนี้ ปีนี้เขาหลับคือไปม่วนโอ้ยดีนะครับ
ลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
เอามาแต่น้ำพบ้านก็เขา หลัก มันมาเสี่ยวก็หลัก เพิ่บ่ได้ ตัวใหญ่ตัวละ400-500ก็ให้ เมื่อของหมู่มาก็หลักเบิดจังโอ้ยโคตรที่ไก่
ตาพ่อพี่น้อง
เป็ด ปีนี้มีไปมาหลักก็มีเป็ดเด้
อีหยังผู้ใดมาหลักหยังพอ
เจ้าไรหลักเป็ดเนี่ย ตัวใหญ่เลย
ปีใดปีแล้วนี่
โอ้ย ใหญ่ที่โตเขาคิด ชวนก็เราหายตู้600 500 600มันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วมันบ่ได้นั่นเนาะ เมื่อเขามาหลักคือไปม่วน <laughs>
ช่วงสงกรานต์
ลงมา เอาเป็ดไปแล้วโอ้ยช่วงเมาเหล้า ตายโหดอก
ช่วงสงกรานต์
เอาน้ำ
<laughs>
หนัดมาอีกมาซ้ำอีกอ่ะ ขึ้นไปบัดน้อยลงมาบ่เห็นอีก
ไปพี่น้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย